ก่อนที่เราจะมาดูว่าเราใส่อะไรบ้าง จบจบจบ
สุดยอดเลย จะดู damage ไม่ทันอะเมื่อกี้มันเท่าไหร่3,000กว่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ มาพบกับพี่นูปพี่ส้มจุกใน DooNoob Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Elden Ring อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สวัสดีพี่ส้มจุก
สวัสดีครับพี่นุ๊ก
เฮ้ย
วันนี้มาทำอะไรอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยไม่เบื่ออยู่ตรงเนี้ย
ให้ดูดิ ชุดเทป่ะ
ก็งั้นๆน่ะ
เอ้ยหน้ากากกระดูกนะ
เหรอ
แล้วก็เป็นเสื้อ เขาเรียกอะไรเป็นขน raptor เว้ยกูก็งงๆเลยตกลง raptor ไม่มีขนด้วยเหรอ คือชุดมันอะ
แรปเปอร์มีขนดีนักร้องอ่ะทำไมไม่มีขน
ไอ้ <laughs> มันไม่
ไม่เอาไม่เกรงใจอ่ะ
มันไดโนเสาร์
อ๋อเหรอคุณมาสา ว
Raptor Black Feather มันว่างั้นนะ
ตึ๊ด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 เนี่ยเหรอ
แต่คราวนี้ดูอะไรนี้ จะให้ดูอันนี้นะ กินน้ำปุ๊บ เสร็จแล้วเรา
ช่วงโชว์ของเยอะเหรอ
แล้วเราก็เดินไปเล่นพี่ยักษ์เหมือนเดิม พี่ยักษ์บอกแม่ง
ขายเก่งนะเนี่ยขายเก่งนะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยแรงว่ะ ทำ
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอ
เห็
ขอภาพสโลว์ได้ไหม
นไม่ชัดเลยขออีกรอบนึงนะ
อืม
เดี๋ยวขออีกรอบนึงเมื่อกี้
ทำอะไร ดอกเดียว2,000กว่าเมื่อกี้ทำอะไร
กระโดดตีธรรมดานี่แหละ
กระโดดตีเหรอเฮ้ยพูดถึงกระโดดตี
ใช่
พี่พี่ส้มจุกไม่เคยใช้ท่ากระโดดตีเลยนะ
เมื่อกี้มันยังไม่แรงพอนะ ปกติเราต้อง Golden Vow ก่อน สมมติว่าเรามาใส่ตรงนี้ปุ๊บเรา Golden Vow ก่อนรอบหนึ่งปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถือเสร็จแล้วเราก็จ้วงท้องทีหนึ่ง แล้วเราก็กินน้ำอมฤตอันนี้เต็มที่เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้องนี่คืออะไรไอ้ฟันท้องอะเหรอ
ฟันท้องฟันท้อง
อ๋อเลยจ้วงท้องโอ้โหแปลงเขานะ
จบไหมจบไหม
เฮ้ยเดียวเหรอ เฮ้ย เฮ้ยของเขาดีจริงว่ะ ต้องถือคู่กันเลยใช่ไหม
คือต้องถืออาวุธที่เหมือนกันเนี่ยมันเราตีมันจะตีอย่างนี้ไง ถ้าเราถือ
แล้วจ้วง นี่จ้วงข้างเดียวไม่เหรอ
ไม่เมื่อกี้มันตีแบบนี้เลยปึ๊บอย่างนี้เลย อย่างกรณี
ไม่ใช่ถ้า เกิดจ้วงสองข้างก็แรงกว่านี้ดิ
ถ้าจ้วงสองข้างก็น่าจะแรงขึ้นนะ หรือเปล่า
เออ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ใช่ใช่ใช่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
คาตานะ ดูคาตานะนะ มีคาตานะกี่เล่มวะ
อ่าอ่า
ไม่ได้มีเล่มเดียว
คณะ ได้คณะเหมือนกันใช้ได้หมด
แล้ว
ใช่ใช่คณะสองอันก็ได้
เขี้ยวยาวลองใส่เขี้ยวยาวแล้วก็อันนี้ลองใส่ คาตานะอีกอันนึง
อืม
แล้วลองกระโดดฟันดูซิว่ามันจะฟันท่า
เออลองมาดิตามทฤษฎีคือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคณะเหมือนกันเนี่ยมันน่าจะฟันได้นะ ลองเทสดิ
ลองดู เฮ้ยอันนี้มันเป็นดาบอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้คาตานะ
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะคานะ
อันนี้คาตานะ
ดาบเลือดอ่ะ
นี่เหรอ
เนี่ยฟันแล้วนะสำหรับฟันสองมือแล้วไงนั่นน่ะ
เหรอ
ลองเปลี่ยนดาบเลือดดิ
แต่ทำไมอันนี้มันดูดีกว่านะ
ก็ธรรมดามัน
เนี่ย
ก็ฟันไขว้เหมือนกันเห็นปะล่ะ
มันน่าจะเป็นดาบชนิดเดียวกันนะส้มจุกลองดูดิลองถือคาตานะเหมือนกันน่ะแล้วลองฟันดูมันจะฟันเป็นคู่กันน่ะ
ไม่ยัง ไม่จำ
มันจะฟันแบบ balance น่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็คู่ไม่เห็นนะเมื่อกี้
กี้มันดูเหมือน
ลองถือ
ไม่ค่อยคู่ยังไงก็ไม่รู้
ดูที่ damage ก็ได้ลองดูดิ
เนี่ย
เห็นไหมฟันไขว้เหมือนกันลองถือด้ามเดียวดิจะได้รู้ว่าเป็นยังไง ถือด้ามเดียวฟันคนละอย่างกันนะ ถือคนละประเภทก็ได้พี่นุ๊กลองถือคนละประเภทดูดิ
ถือด้านเดียวไม่ฟันครับ
อ่าถือลองถือคนละประเภท
คนละประเภท
ลองฟันดู
ไม่ฟันครับ
เห็นป่ะ
ไม่ฟันไม่ฟันไม่ฟัน
นั่นแหละ ถ้าเป็นคาถาสองข้างปุ๊บ
เออ
มันจะกระโดดฟันเหมือนกันเพียงแต่ว่าท่ามันไม่สวยกว่าไงท่ามัน ไม่เบียว
เออ คือมัน ควรจะใช้แบบ ยังไงอ่ะสองอันเหมือนกันอ่ะมันจะดูดี
มันจะเบียวกว่าใช่ไหมท่ามันจะสวยกว่าอืม
เออ ใช่ ก็แบบนี้เอางี้เรามาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้นะ ก็คือเราจะใช้บัฟตัว Golden Vow ปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็จะคว้านท้อง เอาข้างเดียวพอไม่ต้องสองข้างหรอก ปกติบางคนเล่นสองข้างเลยนะก็
ใช่ใช่
แล้วก็กินน้ำอมฤต แล้วก็ลองไปฟันสักที ก่อนที่เราจะมาดูว่าเราใส่อะไรบ้าง จบจบจบ
สุดยอดเลย จะดู damage ไม่ทันละเมื่อกี้มันเท่าไหร่3,000กว่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว 3,000 กว่า อ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำอะไรบ้างดูสถานะ
อืม
ของอุปกรณ์นะคือบอกเลยว่าสถานะติดเลือดเนี่ย139เห็นป่ะ
อ่า
คือแบบมันแรงมากอะ่ะแล้วก็
อ่า
เราใช้ไอ้ชุดนี้ชุดขนนกดำล่าเหยื่อเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเพิ่มความรุนแรงในการโจมตี ถ้าเรากระโดด นี่ มันจะบอกเลยว่าเห็นไหม เพิ่มพลังกระโดดโจมตีนี่
โอ้โห
อันเนี้ยมันเจ๋งตรงนี้แล้วคราวนี้เนี่ยมันต้องใช้คู่กับไอ้ตัวนี้ไง เครื่องรางกรงเล็บเสริมพลังกระโดดโจมตีแบบกระโดดเว้ย
โอ้ โห
ซึ่งวันนี้แหละกูจะพาไปเอาแต่คราวนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ยแล้วจะใช้กับอาวุธอะไรก็อย่างที่บอกแหละอาวุธที่เหมือนกันสองมือ แล้วเวลากระโดดไปปุ๊บมันก็จะตีสวยๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะจริงๆถ้าเกิดว่าตีแบบนี้ได้ไหม ก็ได้นะมันเป็นกระโดดตีเหมือนกัน ได้เหมือนกัน อย่างนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นจะต้องถือสองมือ
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าจะเท่ๆก็
เข้าใจแล้ว
แบบนี้
ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยพี่ส้มจุกต้องเป็นต้องไปลองดูบ้างแล้วแต่ครั้นี้เดี๋ยว อาจจะถือ คาตานะเพอย่างนี้อะต้องคงต้องถือแบบว่า
เอาที่มันเหมือนกันก็ได้
เราเดี๋ยว ลองไม่เหมือนก็ได้เป็นชนิดเดียวกันอะไรเงี้ยเออเอาโอเคอย่างนั้นเราจะเริ่มกันที่ไหนพี่นุ๊บ
หรือ ไม่เหมือนก็ได้ นี่ ชิ้นแรกเราไปเอาที่หอคอยกำแพงปราสาท จะได้เครื่องราง
หอคอยกำแพงปราสาทนี่
ส่วนชิ้นที่สองนะ
หอคอยกำแพงปราสาทนี่คือตรงไหนเมื่อกี้ตรงไอ้ตอมวิวเหรอ
ตอมวิวตอมวิว ใช่ ส่วนชิ้นที่สองเราจะเอาที่ถ้ำป่านะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปชิ้นแรกก่อน ไปดูจอส้มจุกกัน
ยังไงดี
ไปก็ warp ไปเลย warp ไปที่ปราสาทสตอมวิวนะ
ป่าสตอมวิว
เหมือนเดิมที่หอคอยกำแพงปราสาท
หอคอยกำแพงปราสาทนี่ครับไปละ
คือบอกเลยว่าเรายังสำรวจกันไม่ครบเลย <laughs> ก็ไปมาหลายรอบแล้วนะ
อีกแล้วเหรอ คิดว่า เออคิดว่าแบบว่าเดินเนียนนะนะ ไปทางไหนจ๊ะ
เราหันไป
เดี๋ยวขอใส่ไฟก่อนนะมืดเหลือเกินอ่าฮะ
เราหัน เราหันรอบๆหน่อย
ลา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 
เอ๊ะมันมีประตูทางนู้นเปล่า
ประตูทางนู้น อันนี้รู้สึกว่าเราจะได้ไอ้ที่โยกแล้วนี่
เนี่ย ใช่ใช่เราขึ้นก็เดินขึ้นบันไดไปเลย
ขึ้นบันไดเหรอ
ขึ้นบันไดเนี่ย เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมีไนท์ตัวดำอยู่ตัวหนึ่งก็ตีไม่ให้ตายซะ เนี่ยมันเดินมาละ ชั่วๆอุ้ย อ่ะโอเค เสร็จแล้วคราวนี้เราเดิน ตามทางเดินนี้
ขวานะ เฮ้ยมีอะไร
ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้
มันยิงมาวะเนี่ย
ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้เสร็จสุดท้ายเราจะมีประตูด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ ซึ่งประตูเนี่ยเรา
ออกมาแล้วต้องมาวิ่งทางนี้ป่ะ
มันวิ่งมันขึ้นไม่ได้ตรงนั้นจะต้องขึ้นตรงกระสอบ
เออต้องขึ้นตรงนู้นใช่ไหม
เห็นไหม กระสอบเนี่ยขวามือเราเนี่ย เลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันมา
อ่ะกำจัดได้หมดก่อนก็ได้จะได้หาง่าย
เออเอาโอเค ขึ้นนี่ป่ะ
ๆ ไม่ใช่กระสอบขวามือตรงกำแพงเห็นไหม
เห็นนี่ไง
เหยียบกระสอบขึ้นไปแล้วเราก็เดินไปทางขวา ที่ลืมบอกว่าให้นั่งพลอยตอนกลางวันก่อน <laughs> นี่ก็กระโดดข้ามไป
ข้ามเหรอ
ครับ
ถ้าข้ามนี่ไม่เคยไปแน่นอนชัวร์
กระโดดข้ามไปคราวนี้เราก็จะเดินอ้อมตรงนี้ไป เดินอ้อมไปเลย อ้อมไปอีก คราวนี้ลงตรงนี้แหละลงตรงนี้แหละระวังนะมีนกอินทรีอยู่ด้านล่างเราเนี่ย
ไหนว่า
ลงเลยกระโดดลงตรงจั่วหลังคาตรงนี้เลยเนี่ย
อ๋อ มีคนนั่งจ้องมองอยู่นะนะ
เนี่ย นกอินทรีเราเหยียบหัวมันอยู่เนี่ย โอ้ยลงแบบนี้เจ็บนะครับระวังนะอาจจะตายได้นะ
หลงทางเลยครับเนี่ย
เวลาเวลาเห็นที่สูงๆนะพยายามอย่ากระโดดนะครับเพราะมันจะทำให้เราเจ็บ
ติด ตก ติดใจอ่ะ
เออเราต้องเดินลงมาเฉยๆอ่ะคราวนี้เราย้อนกลับไปตรงที่เราเจอนกอินทรีเมื่อกี้ เราหันมองไปทางขวาเว้ย
ฟบ
เออแม้มันมีทางให้เดินไปอะ
ฟบ
ขวาเยอะไป เออตรงนั้น
แล้วโอเค
เออเนี่ยกระโดดข้ามไป
หลังคา
เออแล้วก็ข้ามไปเห็นไหม
ขึ้น ขึ้นมาทางนี้
มีอะไรล้มๆอยู่อะเออมีอะไรล้ม
เฉียงไปนะ
เออน่ะ
ดึกดัก
ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็โดดขึ้นไปเออ
เราขึ้นนี่นะ
ขึ้นไปอีก
เราขึ้นนี่นะ
เออแล้วก็เดินเลาะไป
โอ
เลาะไป้
สุดยอดเลย
เออ อ่ะ เราขึ้นตรงนี้แหละตรงนี้มันมีตัวนอนอยู่เห็นไหมน่ะ เราก็ตีซะมีแค่3ตัวตีสบายๆตีเลยปั๊ว
มีคนเสียง
ทางขวามีอีก น่ะมาแล้ว โอเคน่าจะอีกตัวหนึ่ง ยิงธนูใส่อยู่ เต็มหลังเลยว่ะ ปึ้ง โอ้ย ปึ้งไป คราวนี้ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับปีนบันไดขึ้นไป
ไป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 ไม่อยากฆ่าพวกมึงไปหนีไป
อ่า
ช่วย
ปึ๊บ อ่า
เครื่องรางกรงเล็บ แม
เครื่องรางก่รงเล็บ
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
ลอยคราวนี้
ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วเครื่องรางใช่ไหม
เออ
เครื่องรางต้องกดตรงนี้ปึ๊บ
อุปกรณ์
ปึ๊บ มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเหรอครับ
ใกล้ๆเออ ไหนเห็นไหม
เครื่องรางลูกกรงเล็บและมือสังหารเสริมพลังโจมตีแบบกระโดดมือสังหารแห่งผาอีกาหาเลี้ยงชีพด้วยการสังหารในการเลียนแบบแสดงว่านี้ถ้าเกิดใช้สายพวกไอ้นี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยพี่นุ๊ก เดี๋ยวนะให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยเขาเรียกอะไรอันเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ย
พวกกรงเล็บเหรอเอ้ยก็ได้
ใช่แล้ว กรงเล็บเนี่ยดูดิติดเลือด60แน่
กระโดดฟัน เออ
เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคแล้วไงต่อไปเราต้องไปที่เอาที่อื่นอีกใช่ไหม
ไป ชิ้นที่สองที่จะมาเสริมพลังโจมตีของเรามันอยู่นู่นแหละ
วาร์ปเลย อะไรปัด ปาดนะปัดปาดนะ
อยู่ถ้ำปราด
ถ้ำปราดป่ะ
เออมึงน่าจะยังไม่ได้เปิดแน่เลยเปิดจังวะเฮ้ยเปิดแล้วนี่
ถ้ำปราด เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะถ้ำปราดไปเอาอะไรนะ
ไปเอา
ชุดใช่ไหม
ชุดใช่
ขอดูก่อนเผื่อไปมาแล้ว
เออเนี่ยเจอมีแล้วนี่
เนี่ยเหรอ
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะ speedrun ไปแล้วว่าเราไปเอาตรงไหนแล้วกันนะ
speedrun โอเค speedrun ไปถึงได้ของปุ๊บจบคลิปนี้เลย
แสดงว่า
โอเค
เดี๋ยว เพราะพี่ส้มจุกบางทีได้ชุดมาก็ไม่ได้ใช้ไงใช้แต่ชุดซามูไรนะก็เลยไม่ได้สนใจเลย โอเคนะพี่นุ๊กต้องบอกทางแล้วครับ
เปิดไฟ จะบอกว่า ไอ้ถ้ำป่าดเนี่ยหีบสมบัติโคตรเยอะ
เอาเหรอ
เออหีบสมบัติเยอะมาก
จำไม่ได้นะเนี่ยเราต้องลงไปข้างล่างถูกไหมครับ
แล้วทาง เขาเนี่ยต้องเอามีดฟันตลอดทางที่เจอทางลับทางเล็บอะไรพวกเนี้ย
อ๋อคุณและ
เออ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยจริงๆเป็นทางตันนะ
ข้างหน้าจริงไม่มี
เนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้
ไอ้ตรงนี้ดิ
ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะมันต้องเอามีดฟัน
เออใช่ใช่ใช่จำได้แล้ว
เปิดได้ เอาฟันไป
แล้วคราวนี้เราก็ลงตรงนู้น
เอ้ยต้องฟันไปอีกทีฟันไปอีกที ฟื้นมันฟื้น พยายามฟันมัน ให้ตายให้สนิท
เราก็ไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ไปเลยไปเลยตรงนั้นแหละ
เอาเป็นวิ่งวิ่งอย่างเดียวแล้วกันไม่ต้องสู้มันหรอกไม่น่าตาย
นั่นแหละ คือ ไปลงไป เราต้องไปถึงน้ำตกให้ได้นะมันจะเป็นเหมือนทางน้ำตกลงไปเลยอ่ะ
เราต้องวิ่งตามทางไปนะ
ปึ๊บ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 
แล้วเราก็จะเจอไอ้ตัวนี้ยิงนะช่างมัน แล้วก็เจอทางนี้นะฟืด
อ่ะ ถึงน้ำตกยัง
ใกล้แล้วครับถ้าจะไม่ผิดตรงนี้น่าจะเป็นต้องเป็นทางลับนะ
นี่นี่นี่ไงนี่ไง แล้วเราก็โดดข้ามไป
อ่าฮะ
โดดข้ามไปปุ๊บแล้วคราวนี้เอามีดฟันตรงเนี้ยเนี่ยมีดฟันตรงเนี้ยเออ
ใช่ปงตรงนี้ใช่ไหม
คงมันก็จะเปิดทางแล้วก็จะมีหีบสองอัน ซึ่งอันหนึ่งมันเป็นผ้าคลุมหน้าอีกอันหนึ่งมันเป็นชุด นี่แหละก็ได้ครบเซตเลย
อ๋อแล้วถ้าเราลงมาตรงนี้ปุ๊บจะเป็นบอสป่ะ
มันมีบอสอยู่ใช่
เนี่ยตรงนี้ต้องเป็นตีบอสนะ
เออ
เอ้ยเราก็จะได้ชุดตรงนี้มานะครับ
พอตีบอสตีบอสจะได้เครื่องประดับ
เครื่องประดับอะไรกันไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ว่าเนี่ย
อ่า เครื่องประดับทำให้เราล่องหน
คุ้นๆอยู่ว่าตรงนี้มีอ๋อใช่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  จะเป็นอันนี้ เอาไว้ใช้เวลาที่หนีอ่ะอันนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ แต่จะบอกให้
เออ
ว่าไอ้ชุดเนี่ย ที่เราได้มาเนี่ยมันมีหมวกคลุมกับ ชุดคลุม ซึ่งถามว่าอ้าวแล้วมันไม่มีแขนกับขาเหรอ
อ๋อเออทำไงอ่ะ
เออแขนกับขาเนี่ยบอกเลยมันใช้ชุดร่วมกับชุด bandit นะ
อ๋อมันหมายความว่าถ้าเกิดพี่ส้มจุกจะใส่ชุดนี้เนี่ย
ใส่ครบเซตเนี่ยก็ใช้แขนกับขาของ bandit ได้เลย
ถ้าเกิดอย่างนั้น มันต้องไปตรงไหน
bandit หาซื้อได้เลยครับที่ห้องยกเล็กจำได้ไหม ที่เราชอบไปลองตียักษ์กันน่ะแล้วเราวิ่งไปอีกทางเราจะเจอไอ้การ์ดโกที่มันเป็นพ่อค้า
อ่า อ๋อจำได้แล้วที่มันยืนหน้าขาวๆนะ
ไอ้นั่นน่ะมันชอบมันขายชุดให้เป็นชุด
ชุดเสื้อผ้าเรามีแล้ว
bandit อ่ะลงมาที่ห้องเล็กด้านในปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเดินมาอีกทางหนึ่งที่ตรงข้ามกับยักษ์ เราจะเจอไอ้พ่อค้า ชื่อ God Stock นะ ซึ่งมันยืนกระทืบอะไรอยู่ไม่รู้จุดไฟด้วยนะอย่าลืม ปึ๊บ สามารถซื้อได้เลยซื้อที่ไอ้นี่ได้เลย
กระทืบใครอยู่อะตรงไหนฮะ
ไม่รู้มันกระทืบอะไรเหยียบอะไรอยู่ไม่รู้
ราชวงศ์ผู้อ่อนแอ
Craven to the bone. Oh. This he got what he but a little he had.
ก็อตริกเหรอ
มันชื่อ God Stock
ไม่ใช่ที่มันกระทืบมือก็อตริก
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยมันบอก
เนี่ยเห็นไหม
เสื้อจอเนี่ยเหรอ
ไม่มือกับขา
อ๋อมือขา
นั่นแหละแล้วก็ได้แล้วเนี่ยก็ครบแล้วครบเซตของมันนะ ก็เอาเป็นว่าเราก็สามารถใช้อาวุธสายกระโดดตีได้อย่าง มีประสิทธิภาพถ้าเรามีทั้งเครื่องประดับแล้วก็ชุดคลุมตัวนี้ทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นเองจริงๆถ้าเอาไปตีบอสหรือว่าตี monster ตัวใหญ่ๆบอกเลยว่าโอ้โหแบบ เจ๋งมากอ่ะเจ๋งมากเจ๋งเจ๋งเจ๋งมาก
ของเขาดีของเขาดีเลยใช่ไหม
จริง คือสายบอกเลยเป็นสายตีบอสได้เลยล่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่นูบใช้คางอสูรตีบอสอย่างเดียวนะ
ต้อง
I can do can.
พาศูนย์ติดแล้วเนี่ยไม่ยอมเข้ามาชิดตัวแล้วไง
แต่ตัวเนี้ยบอกเลยถ้าเกิดว่าใครเอาไปตีบอส ฟินฟินเลย
เดี๋ยวขอคำอธิบายอีกทีนึง
กระโดดตี
เสื้อชุดนี้ช่วยอะไรนะชุดทั้งชุดเนี่ย
กระโดดตีแรงเฉพาะเสื้อนะไม่ได้ใส่เป็นเซ็ตนะเฉพาะเสื้อ
เสื้อก็คือผ้าคลุมที่เหมือนแรปเตอร์อะไรที่บอกเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
โอเคถ้าเกิดใส่พร้อมเครื่องรางนี่คือสุดๆแล้วใช่ไหม
ใช่
ว้าวโอเค
โอเคก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่ได้เข้ามารับชมนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมแล้วกลับมาพบกับพี่นูและพี่ส้มจุกได้ในคลิปต่อไปเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ